ใครใส่บราซาบีน่าเอาไปเลย1,100ทุกคนคิดว่าจะมีไหมเดี๋ยวเราไปตามหากันค่ะ วันนี้น้องได้ใส่บราของซาบีน่ามาไหมคะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
ไม่ได้ใส่หรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ปกติเราใส่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเผื่อรอบหน้าพี่มาถามอีกอย่าลืมใส่มานะ ให้เลยค่ะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
เสียดายอะวันนี้ไม่ได้ใส่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่ให้ลองดูอันนี้ค่ะ
นุ่มดีค่ะ
พี่ให้เลยค่ะ วันนี้น้องใส่บราของซาบีน่ามาไหมคะ
ใส่มาค่ะ
เจอแล้วทุกคนคนที่ใส่บราของซาบีน่ามาวันนี้นะ เอาไปเลย1,100ค่ะ ปกติเราใส่ของซาบีน่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยพอดีเลยวันนี้พี่มี New ซาบีน่า bralette มาแนะนำค่ะ พี่ให้เลยค่ะวันเนี้ยพี่ใส่ไร้โครงใช่ปะยกอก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 อย่างเงี้ยชิลมากสบายมาก
ยกอกแบบพี่ก็ได้นะคะ
อุ้ยเตาแก๊สเตาแก๊สวันนี้น้องใส่บราของซาบีน่ามาไหมคะ
ไม่ได้ใส่ค่ะวันนี้ ถึงว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ซาบิน่าไงเลยเจ็บๆโครงเนี่ยมันทิ่มหนูอะ
อ๋อทิ่มอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้
เสียดายมากรอบหน้าต้องใส่มาแล้วนะเผื่อพี่มาถามอีกนะ
รอบหน้าใส่มาโชว์ที่ป่า
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้พี่มี New ซาบิด้า bralette มาค่ะ สบายอกราคาเบา พี่บอกเลยว่าอันเนี้ยพี่ก็ใส่อยู่คือไร้โครงด้วยนะ แล้วก็ใส่สบายด้วย พี่อะแทบไม่เคยเปลี่ยนบราเลยนะ เพราะว่า bralette เนี่ยใส่สบายวันนี้พี่ก็ใส่มานะ ลองจับไหมลองจับไหม
อุ้ยพี่นิ่มนุ่มกระชับมากเลยอะพี่อุ๊ยพอดีเลย
ตัวเนี้ยเขามาพร้อมกับ 3 นวัตกรรมนะ 1 เจลลี่นุ่มเนียนกระชับ 2 airy ฟองน้ำมีรูระบายอากาศได้ดี แล้วก็อันที่ 3 บอกเลยว่าเป็น lightly บางเบาสบายนะ
หูพี่ราคาเท่าไหร่คะอันเนี้ย
เริ่มต้นเพียง 790 เท่านั้น
คุณภาพดีแล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วยอะ
อันนี้พี่ให้เลยทุกคนใครเคยใส่แล้ว อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปเติมไฟค่ะ